สวัสดีครับผม มื้อนี้พบกับคนอีสานสายลุยบ่คุยนานนะผม สิพามาเบิ่งวิถีชาวบ้าน บ้านคนอีสานเนาะ วิธีการหากะปอม กะปอมเนาะ ว่ามื้อนี้ว่าหมู่บ้านฝนตกแม่ บรรยากาศว่าแดดออกพอดีเลยครับเนี่ย เชฟบอลเพิ่นสิพามาหากะปอมเนาะ วิธีหากะปอมเพิ่นสิข้องเอา มื้อนี้บ่เฮ็ดแบบยิงครับ บ่ยิงเอาครับ มื้อนี้สิข้องเอา เบิ่งเนาะสิเป็นจั่งใด นี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งวิถีชีวิตนี่ได้หลายตัวนะครับ สามตัวสี่ตัวนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิจัดเมนูขั้วกะปอมให้เบิ่งครับ หากะปอมครับ ชีวิตบ้านๆของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ครับ นั่งจ้องหากะปอม ถือ บ่มีถุงเขียวใส่ครับเนี่ย เห็นบ่ ใส่ขวดบิ๊กเลย ปอม พี่กะปอมเห็นบ่ นี่นะครับ <laughs> บ่ได้ไปไกลเด้อนี่ เอาแถวบ้านเด้อนี่ บ่ได้ไปไกลเลยมื้อนี้ เฮาบ่ไปไกลครับ ไปไกลก็หลาย เบิ่งนำขอนไม้นั่นดูนะ ใหญ่ๆนะ เป็นจั่งใดคือบ่ ส่วนมากมันสิอยู่นำต้นไม้นะครับ ต้นไม้ นี่มาในป่ายูคานะครับ นี่ป่ายูคา บรรยากาศป่ายูคา พุ้นครับ สองนู่นนะ อีกฝั่งหนึ่งอยู่พุ้นครับ อีกคนหนึ่ง ลัดซ้ายลัดขวาเลยครับ ลัดซ้ายลัดขวาเลยมันนี่ แก่บ้านให้เจ้าเด้อ มีหมาบ่ล่ะ <laughs> ระวังแต่หมาครับผม นี่มันมีบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะ มาครับ ระวังแต่หมานี่ครับ ชีวิตคนอีสาน กินครับ หาอยู่หากินเนาะ นี่แหละครับ อันนี้พากันแบบเฮ็ดงานรถบัสนะครับเนี่ย เนี่ย เอกนี่เฮ็ดงานรถบัส เฮ็ดงานรถบัสแล้วบัดนี้ เหมือนกับว่าเขาเคอร์ฟิว สั่งหยุดครับผม เฮ็ดจั่งใดล่ะ คนอีสานบ่มีเงินเนาะ นี่แหล้ว หาอยู่หากินก็กะปอมนี่แหละ หาอยู่หากิน สั่งเคอร์ฟิวเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ หาอยู่หากิน ตามชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ถ้ามาบ้านบ่อึดแล้วครับแนวกิน เข้าป่าก็ได้หาอยู่หากินแล้ว เข้าป่าก็ได้หาอยู่หากินแล้ว มีผักมีหยังบ่อึดครับผม คนบ้านนอก เบิ่งครับ สายลุย โอ้ย ฮ้อนนะครับ บรรยากาศ นี่แหละครับ ย่างออกมานี่ซื้อได้สี่ตัว ถือว่าหมานอยู่ครับ
ไปบ่ได้ น้ำตัก
เซียนหน่อยก็มาครับ เอ้ย เซียนหนองภูมิ หนองภูมิมานำ หนองภูมิ ปลาเนี่ยมันหลาย ปลายูคา ส่วนมากปลายูคาจะหลาย ได้แล้วครับ สี่ตัวครับ ย่างเลาะๆแถวบ้านนะ
แต่กระโดดน้ำครับ
ครับผม ได้จัก 10 ตัวพอขั่วแล้วครับ เอ้ย ได้จัก 10 ตัวเนาะมื้อนี้ นี่ครับผม อยู่ในนี้เลย น้องมีถุงแยงเนาะ ก็เลยใส่ขวดบิ๊กไว้ ถุงยามมานะครับ
ภูมิดูดิ มันกัด
เห็นบ่ มันกัด เห็นบ่ นี่ครับ ได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย มันออกเร็วตัวนึง
โอ้ย แถวบ้านนั่นนี่ หาแถวบ้าน อู้ คักเลย
หักขามันตัวอย่าง
หักขาหน่ะ
กลัวผมบ่หักดิ
บ่ขาด
นั่น โดนกัดอยู่
จับคอมัน
เอ้ย เจ็บบ่บัดนี้ครับ
กะปอมกัดครับพี่น้อง ของเถอะ ตัวใหญ่เด้อตัวนี้
ตัวใหญ่อยู่
ได้ห้าตัว
โอ้ เปลี่ยนเชือกมาให้เราบัดนี้เนาะ
ว้าย
ได้ห้าตัวแล้ว
เอา 10 ตัวให้ได้
อย่ากระตุกแฮง
ย่านบ่อยู่
บ่ต้องกระตุกแฮง
ได้แล้วบ่นี่
เรียบร้อยครับ เอาใส่ไว้ มือขวา
สุดโดดกัดมือ
ห้าตัวแล้ว
ไม่มี
ได้การแล้วครับ ได้มา 15 ตัวเนาะ 15 ตัวก็ต้องย่างได้บัดนี้ ได้การแล้วครับบัดนี้ เอามาย่างก่อนแล้วเราสิค่อยไปลวกเนาะ สูตรผัดเผ็ดกะปอม
เครื่องมัน ของยินเหลือง
นี่เครื่องครับผม เครื่องผัดเผ็ด มีพริกเนาะ พริก แล้วก็กระเทียม บักพริกเนาะ บักพริก แล้วก็กระเทียม ขมิ้นครับ ขาดบ่ได้ขมิ้น ใส่ให้มันหอม แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ
บักแก่น
นี่ใบมะกรูด นี่บักแก่นครับ
บักแข่ง บักแข่ง
บักแข้ง บักแก่นหรือบักแข้ง
บักแคน
นี่ครับผม
แคน
บักแคนนะครับ ได้มาจาก
ภาคเหนือ
ภาคเหนือครับผม นี่ ใส่มันหอมเนาะ ขาดบ่ได้เลยของหอม ใส่มันหอมครับผม แก่น จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวครับ มื้อนี้เชฟสิจัดโชว์ครับผม ขั้วกะปอมนะครับเนาะ แบบคนอีสานบ้านเฮาเฮ็ด ใส่บักม่วงส้มๆ หน้าบักม่วงพอดีครับ หน้าฝนพอดี มื้อนี้ได้จัดให้เบิ่ง
ขี้คร้านครับ ครับเลย
ครับผม เดี๋ยวผมเอากะปอมมาย่างก่อน ก่อนเฮาสิลกขนเนาะ เอามาย่างก่อน นี่เด้อครับ หาตั้งแต่มื้อเช้าครับผม นี่ครับ เพิ่งได้มากินครับผม ปอม อาหารของคนอีสานเนาะ นี่ครับผม สิผัดเผ็ดจักหน่อย เอาตัวนี้มาย่างก่อนครับ เอาลอกหนัง ว่าสิลอกหนัง แต่เราต้องย่างก่อน ย่างมัน ให้หนังมันไปปล่อย เราลอกออกหนังออก บางคนขูดเกล็ดเอาก็มีเด้ บางคนบ่ลอกเด้ บางคนขูดเกล็ดเอา
สดเลย
เออ บางคนขูดเกล็ดเอา
ไทอุบลเฮ็ดนั่น
แม่น มันแล้วแต่สูตรเนาะ แล้วแต่สูตร
ลอกสด
เขาเจ้าเอาเบิดหนังเลยเด้ ไทอุบลนะ
บางคนเขาก็ลอกสด
ลอกสดเลย
แต่นี่เอามาย่างให้มันไปปล่อยก่อนนะครับ
ให้มันหอมก่อน
ให้มันหอมก่อน เราค่อยลอก เบิ่งสูตร
เครื่องต้องถึง
สูตรกาฬสินธุ์ เบิ่งสิเด็ดส่ำใด ตามเบิ่งเรื่อยๆครับ เครื่องก็มีตะไคร้นำเนาะ ตะไคร้เพิ่งเอามาครับนี่ กับเฮาก็ตำพริกแกงบ่
เอ้า
พริกแกง
หลายกว่านี้นะ
ฮะ
สงสัยมันหลุด
มันหลุดนะ สงสัยมันหลุดเนาะ
สี่ตัวเด้
14 15 ตัว
หนึ่ง สอง สาม
นายพรานครับ สี่ ห้า นายพรานหามาสองคนเนาะ เบิ่งนี่
แปด เก้า 10
นายพราน
11 12 13 14
แสดงว่ามันหาย
ถึงแล้ว 14 ตัว
14 ตัวบ่
ขาดบัก 20 กว่าตัว
ได้กินส่ำนี้ก็ดีครับ
ได้ 14 ตัว ขาด 20 ตัว จะได้แต่บักซอ
เช็คแล้วบอกผู้โดยสารมาครบป่ะ
ติดตามตอนลอกหนังนะครับ
ผู้โดยสารตกมา
แอมเอาไปไว้เด็ก
มาครับ บัดนี้เฮาย่างมาแล้วเนาะ เฮาสิมาถอดเสื้อมัน ถอดเสื้อมันออก ลอกหนังนั่นแหละครับ กำลังลอก
ระวังไก่
คือเฮาลอกบ่ได้มันสิมีเห็นบ่ ถ้าเฮาลนปุ๊บมันสิเกล็ดมันสิออก บางคนเนี่ย อันนี้เกล็ดซื่อๆก็ออกเด้ ขูดเกล็ดซื่อๆก็เอามีเด้ แต่ว่าอยู่นี่ เห็นเอาหนังมันออกครับ เอาค่อยถอดเสื้อมันออกด้วย เกล็ดมันออก เอาหนังครับผม ถอดมันออกด้วย
หัวมันก็เอาบ่
หัวมันตัดทิ้งครับ บ่เอาครับ บางคนเอาเบิดเด้ แต่ว่าอันนี้บ่เอาครับ
เบิ่งอันนั้นนำเด้อ
ระวังไก่เด้อ
ผ่าท้อง
ไก่ตอด
เดี๋ยวนี้เฮาสิผ่าท้องทีหลังเนาะ จากเฮาลอกมาแล้วบัดนี้ ต่อไปเฮาสิผ่าท้องมัน ผ่าท้องเอาขี้เอาหยังมันออกนะครับ ล้างให้มันสะอาด เฮาลอกครับ ลนไฟมาแล้วมันสิลอกง่ายเห็นบ่ครับ ลอกเลย
สิกั้นตัวนี้เป็นแห้ง
สิแวะนะครับบัดนี้ มาถึงวิธีการแวะ แวะนี่เอา นี่ครับ เอาขี้มันออกเนาะ ใส่ขี้มัน ถุงยางมัน นี่เอาเหลือไว้แค่ตับ แล้วก็นี่นะครับ ไข่หลังมัน ขาดบ่ได้ ไข่หลังมันต้องขาดบ่ได้ ออกเลยไข่หลังมัน
ม่วง
ฮะ
ม่วงหน่วยตัวลงมา
เอาวางอยู่นั่นตัว นั่นๆๆ
ข้างถ้วยน้อย
ถ้วยน้อย
ไข่น่าสงสาร
นี่ครับ เอาขี้มันออกเลย ไปเอาออกเลย ขี้มัน ยิงออก เอาแค่ตับกับไข่หลังมันครับ นั่น มา บัดนี้ถึงวิธีการฟักเนาะครับเนาะ นี่ครับ เราเอามาฟักเลย ฟักให้มันละเอียด เพื่อเราจะได้คั่วผัดเผ็ดครับผม คั่วผัดเผ็ด หอมๆ กินเนาะ อาหารอีสานหายากเลยครับ อาหารของคนขยันเด้อ ผู้ใดขี้คร้านบ่ได้กินนะครับนี่ <laughs> ว่าไป โอ้ เนื้อขาวครับ
หาที่ขาว
สับให้ละเอียดครับผม โอ้ย เด็ดแฮงอีหลีครับ ผู้ใดได้กินขั้วกะปอม คนอีสานนี่บ่ธรรมดาเด้อครับ รับรองว่าสุดยอดเลยครับ
ตากสินมหาราช ใช่แล้วครับ เป๊ก
มันก็บ่ได้เตี้ยเลย บ่ได้เตี้ย
นี่ครับผมเนื้อกะปอมครับผม ยัง
บ่ได้เตี้ยเลย
ขาวจุกุอยู่
ใกล้เตี้ยเลย
สูงดีเลย เวียดนามเขายังสูงดี
สับให้ละเอียดเลยครับ
เฮ้ย
อันนี้สูตรทางนี้นะครับ
แล้วมันก็สูงดีเหมือน
ทางพุ่นเฮ็ดจั่งใดก็ มันอาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะ สูตรทางนี้เฮ็ดแบบนี้นะครับ
มันอืดอยู่น่ะ
ผัดเผ็ดคั่วปรับให้มันละเอียดเลย นี่ครับ เหลืองขมิ้นเลย ขมิ้นเหลือง
หอม
บ้าหนู ยาสูบผู้เดียวมันว่าอยู่
นี่ครับ ผัดพริกแกงมาเลยอันดับแรกเรา
แต่ว่าไก่มันสิบ่หลงทางคือจังมันสิออก
เช็ด
ผัดพริกแกงมาเลย
ใส่ท้อง ใส่ขวาใส่ขวาเลย มันก็เปีกตีคือกัน
นี่มันสิเหลืองขมิ้นครับผมเพราะว่าเราใส่ขมิ้นนำให้มันหอม
มุดปีกทอดเตะ เตะกัน
แก้คาว
แต่ไก่ ผมมาก็มือเดียวสองมือก็อุ้มไม่ใส่เพิ่นเลย
เตี้ย
เลี้ยนเดียว
ตรงนั้น
นะ ซ้อมเบิ่งเตะเบิ่งซื่อ
อย่างน้อยเราก็ใส่ เนื้อปลอมมาเลยครับ
ไก่ห้อง
ได้แค่นี้เลยครับเมื่อกี้14ตัว10 ตัว
ไก่เพิ่นเตะนำเตะบ่ทันนี่
14 ตัว 15ตัว
มีแต่มันเตะเอาเตะเอา
เอาเครื่องแห้งมาเอาน้ำมันหมูใส่อยู่
ที่ดอกก็มีเนาะ
ใส่น้ำมันหมู
น้ำมันหมูมาหน่อยมา
กันเนี่ย
ปัดขัวงูสิงครับ เนื้อมันเป็นไหน
มักตัวนี้
เนื้อปลอมนี่เผ็ดแบบสู้ตายเอาแบบ แก่ข้าวหายไปเลยเอาแบบเผ็ดเลย เผ็ดแบบ หนาบลงจังน้อยบัดนี้
มันอยากออกเข้ามาอะไรเลยเอา ตัวนี้
คั่วให้มันเข้ากัน
มันอยากออกเข้ามา
ครับผมคั่วไปเลย
เข้ามาบ่มักเลย
คั่ว นะครับ
นี่แล้วคู่
บ่แม่นขัวงูนะครับขั้วกะปอมนะครับนี่
แม่มันสองตัว
สิเนี่ยมาขัวงูบ่แม่นครับ
หุ่นคือกันเนี่ย
นี่ผม
คู่กัน
สุดยอดเลย ยังไม่ห้อยละ
ชุดหนึ่งเอาลงเมียบ้าน มันบ่ง่ายตัวนี้สิแย่งนะ
ตอนนี้เราคั่วเสร็จปุ๊บเราสิ
หนีมันหายเงี้ย
ตีมันเข้าครับตอน
ใส่น้ำมันนะ
เป็นมันบ่ง่ายเลย
ใส่น้ำลงจักหน่อย
ตั้งคนเดียว
โอ้ยโดนอยู่เลย ฝนอยู่นะย่ามฝนอยู่
เดี๋ยวสาย
น้ำลงจักหน่อยครับ
ปีใหม่เดี๋ยว
อ๋ออีความ
เครื่องปรุงที่เดือด
ปั่นขั้วงูสิงนะ นี่เครื่องปรุง
ตอนถ่ายรูปกันแบบไหน เบื้องหลังถ่ายรูป
ยังมาไก่กู
เขาบอกว่า
นี่ผมว่ามันเดือดจักหน่อย นี่เราสิปรุงแล้วเนาะ
ยังมาไก่
เปลี่ยนเรื่องอย่างเก่ง
อืม
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยหอมครับครับผมหอมครับขนาดบ่ทันปรุงเลยนี่
รู้สึก
หอมพริกแกง
เดี๋ยวไปดี
บ่ทันปรุงเลยนี่หอมครับหอมอีหลีหอมพริกแกง
มาคุ้นซึก
เอา วันนี้เราใส่รสดีครับผม
เรียกว่าบอกใบตองเลย
บอกใบตอง มันบอกของกับเจ้าของ
รสดี
ข้าว
ซองละ5 บาทนะครับ
บอมันบอกของกับเจ้าของ
ซองน้อยมากโอ้โห
มันเรื่องข้าวเลย
ใครรีดูบอกเอกชัย
ใส่ซอสหอยจักหน่อยครับผม
ใช่ป่ะ
ซอสหอยตามลงไปเลย
บอกใครรีดูบอกเอกชัย
ใส่จักหน่อย
ใช่ไหม
อืม
ว่าเอา
โอ้หอมหอม
ไปมาซอสตา
พ่อไม่เรียน
เดี๋ยวไพลี
นี่ครับน้ำซอสปรุงรสเขียว
เออเขียวไพ่รีดู
ตา เขาทองอย่างเนี้ย
เจ้าไพลี
ใส่ลงไปเลย
ลูกพี่ไม้
ปลาอยู่ตรงไหนครับ
มันว่ามันนักมวยเลยอ้วน
อนาคตเงินแสนใจจริง แสนสาหัส แสนยากจน แสนล้านทน
เอกชัยลูกบ้านแพงชก10 ครั้งแพ้น็อก3 ครั้งชนะ1ครั้ง
โอ้ยขาดบ่ได้เนาะผงนัวนะครับ ผงนัวขาดบ่ได้อีหลี
ยังดี
น็อก6ครั้ง
ยังดีตัวยังชนะอยู่
เดี๋ยวเราแซ่บใส่หลายก็เราก็แซ่บหลายเนาะผงนัว
เอกชัยลูกบ้านแพงสิ
แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับ ผู้ใดมักก็ใส่หลาย
กินแตง
ป้า
น้ำตาลแต่งกินจักหน่อยครับ
มันไม่กินอยู่อะไรต่างๆคือ
แต่งมันมีรสชาติจักหน่อย
ระวังไฟ
นี่ครับ อันนี้เราสิ เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อย วันนี้เราทิ้งไ
อืม
ว้รอใส่ ใบมะกรูดเนาะ
เกี่ยวจะมันแห้งอยู่
ใบมะกรูด แล้วก็นี่ ใบบักม่วง
คักชัว
นี่ครับ ใบมะกรูดครับผม บักม่วง ใบกะเพราผมขาดบ่ได้ แล้วก็นี่ ต้นหอม ใส่มันหอม ผักไว้ มาครับวันนี้ใส่ผักลงไปเลย ใบสมุนไพรครับผมเท่านั้นเลยเด็ดๆเลยใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ม่วงใส่ไปเลยหน้าบักม่วงครับมัน อันนี้ เอาแล้วครับวันนี้ได้การแล้วครับ ได้การละ โอเค
เจ้าของออกใส่จักบาท
กินข้าวครับผม
เจ้าของออกใส่จักบาท บักบอลเปิดแล้วผู้ใดตาม บักบอลเปิดมา150 บาท
ครับ สุดยอด
ครับ
โอ้ย มีบักของซาวคือสิแห้งคือวะ
สองเชฟ
เรื่องพริกแกงครับ เชฟ
พริกแกง เชฟพริกแกงกับเชฟผัด
จะจบ ป.6 บ้านกินจักเทื่ออยู่ นี่
มาผมมากินกันครับ
เอา statement ย้อนหลังตั้งแต่มกรามาถึงเดือน
ไปเลยครับ นี่ครับวิธีการเฮ็ดขั้วกะปอม
มีนา แล้วก็บิลส่งของ
นี่ฝากไว้สักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็บิลส่งของ
คนอีสานสายลุย
มีนาใช่ไหมครับ
เอาไว้นะครับ